บรรยากาศขององค์การจัดเวทีหาเสียงในจังหวัดหนองบัวลำภูที่มีประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงภาพของฝูงชนที่มารวมตัวกันตามฤดูกาลทางการเมือง แต่สะท้อนให้เห็นถึงพลังการมีส่วนร่วมของประชาชนในระดับพื้นที่อย่างชัดเจน เหตุการณ์ลักษณะนี้บ่งบอกว่าการเมืองกำลังกลับมาเป็นเรื่องใกล้ตัวของผู้คนอีกครั้ง ไม่ใช่เพียงเรื่องของนักการเมืองหรือกลุ่มอำนาจเท่านั้น แต่เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน ปากท้องโอกาสและอนาคตของครอบครัวในแต่ละพื้นที่โดยตรง หนองบัวลำภูเป็นจังหวัดที่มีบริบททางสังคมและเศรษฐกิจเฉพาะตัว ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม แรงงานและผู้ประกอบการรายย่อยการที่ประชาชนจำนวนมากสละเวลาเข้าร่วมเวทีหาเสียง จึงสะท้อนถึงความสนใจและความคาดหวังต่อทิศทางการพัฒนาทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ การเมืองในมุมมองของประชาชนไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะกำหนดคุณภาพชีวิตของพวกเขาในอนาคต เวทีหาเสียงที่มีผู้เข้าร่วมอย่างคึกคัก ยังเป็นสัญญาณของความเชื่อมั่นต่อกระบวนการประชาธิปไตย เพราะนี่คือพื้นที่เปิดที่ประชาชนสามารถรับฟังนโยบาย วิสัยทัศน์และแนวคิดของพรรคการเมืองหรือผู้สมัครได้โดยตรง การเข้าร่วมจำนวนมากจึงแสดงให้เห็นว่าประชาชนต้องการข้อมูล ต้องการฟังด้วยตนเอง และต้องการตัดสินใจบนพื้นฐานของเหตุผล ไม่ใช่เพียงการเลือกตามกระแสหรือข่าวลือ ในอีกมุมหนึ่งการรวมตัวของประชาชนในเวทีหาเสียงยังสะท้อนถึงความคาดหวังต่อการเปลี่ยนแปลงในเชิงรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น ปัญหาราคาสินค้าเกษตรการสร้างงานในพื้นที่การพัฒนาระบบสาธารณสุขการศึกษาและโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวัน เมื่อประชาชนออกมาแสดงตัวจำนวนมาก เสียงของพวกเขาย่อมมีน้ำหนักมากขึ้น และกลายเป็นแรงกดดันเชิงบวกต่อผู้กำหนดนโยบาย เวทีหาเสียงในลักษณะนี้จึงไม่ใช่เพียงพื้นที่สื่อสารทางเดียวจากนักการเมืองสู่ประชาชน แต่เป็นพื้นที่สะท้อนความต้องการ ความเดือดร้อนและความหวังของประชาชนกลับไปยังพรรคการเมืองและผู้สมัครโดยตรง เสียงที่ถูกรวบรวมจากพื้นที่จริงมีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะเป็นเสียงที่มาจากประสบการณ์ชีวิต ไม่ใช่เพียงข้อมูลเชิงทฤษฎีหรือรายงานบนโต๊ะทำงาน บรรยากาศที่คึกคักยังสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันของประชาชนในพื้นที่ เมื่อผู้คนหลากหลายวัยและหลากหลายอาชีพมารวมตัวกัน ความรู้สึกกขอองค์การเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเดียวกันจะยิ่งเข้มแข็ง สิ่งนี้มีความสำคัญต่อการสร้างความสามัคคีและความเข้าใจซึ่งกันและกันในสังคมประชาธิปไตย การเมืองจึงไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่เป็นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันของสังคม สำหรับนักการเมืองและผู้สมัครเวทีหาเสียงที่มีประชาชนเข้าร่วมจำนวนมากย่อมเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรับผิดชอบที่สูงขึ้น ทุกคำพูดทุกนโยบายที่นำเสนอจะถูกจับตามองและจดจำเวทีเช่นนี้จึงเป็นพื้นที่ที่ต้องแสดงให้เห็นถึงความจริงใจ ความพร้อมและความสามารถในการทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ใช่เพียงการกล่าวคำสัญญาที่สวยงาม ในภาพรวมการจัดเวทีหาเสียงที่มีประชาชนเข้าร่วมอย่างล้นหลามในหนองบัวลำพู สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการขององค์การเมืองไทยในระดับรากหญ้า ประชาชนไม่ได้เป็นเพียงผู้รับสาร แต่เป็นผู้มีบทบาทในการกำหนดทิศทางทางการเมืองมากขึ้น ความตื่นตัวเช่นนี้ช่วยยกระดับคุณภาพขององค์การเลือกตั้ง และส่งเสริมให้ระบบประชาธิปไตยมีความเข้มแข็งและยั่งยืน นอกจากนี้เวทีหาเสียงยังเป็นพื้นที่เชื่อมโยงระหว่างคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่า คนรุ่นใหม่อาจให้ความสำคัญกับโอกาสทางการศึกษา เทคโนโลยีและอนาคตการทำงานขณะที่คนรุ่นเก่าอาจให้ความสำคัญกับความมั่นคงในชีวิต สวัสดิการและการดูแลสุขภาพการที่ทุกคนมารวมตัวกันในพื้นที่เดียวกัน เปิดโอกาสให้เกิดการแลกเปลี่ยนมุมมองและสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของสังคมประชาธิปไตย ภาพขององค์การรวมตัวอย่างคึกคักในหนองบัวลำพู ยังสามารถส่งแรงบันดาลใจไปยังพื้นที่อื่นของประเทศ ให้ตระหนักถึงพลังขององค์การมีส่วนร่วม เมื่อประชาชนเห็นว่าการออกมาแสดงตัวและใช้สิทธิของตนมีความหมาย ก็จะช่วยกระตุ้นให้สังคมโดยรวมตื่นตัวและมีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้น ท้ายที่สุดการที่ประชาชนเข้าร่วมเวทีหาเสียงเป็นจำนวนมาก ไม่ใช่เพียงตัวเลขหรือภาพข่าวแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังความตื่นตัวและความเชื่อมั่นในพลังของประชาชนเอง หากทุกฝ่ายยึดมั่นในความจริงใจ ความโปร่งใสและการทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม บรรยากาศเชิงบวกเช่นนี้ย่อมเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาที่ดีขึ้น ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศในระยะยาว